หลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super LBA รุ่นที่ 2 โดยคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดเวทีเรียนรู้เทคนิคบริหารความเสี่ยงรอบด้าน เพื่อยกระดับศักยภาพผู้บริหารองค์กร ในการจัดการความเสี่ยงยุคดิจิทัล ณ ห้องประชุมดร.ไสวสุทธิพิทักษ์อนุสรณ์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เริ่มต้นการบรรยายหัวข้อแรก เทคนิคการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ การควบรวมธุรกิจ และประเด็นกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยนายสรชนบุญสอง และนายสุเมธ อสิริวิกร ทนายความและกรรมการบริษัทเบเกอร์แอนด์แมคเคนซี่จำกัด ได้กล่าวถึงแนวทางและกระบวนการในการควบรวมกิจการในประเทศไทย และอธิบายถึงตัวเลือกต่างๆ เช่นการซื้อขายหุ้น การซื้อขายสินทรัพย์ รวมถึงรูปแบบควบรวมกิจการ เช่น Amalgamation ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากพนักงานทั้งหมด และ Merger ซึ่งเป็นทางเลือกที่ง่ายขึ้น เนื่องจากลดความซับซ้อนด้านบุคลากร นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบวิธีการทำ M&A ระหว่างการเจรจาแบบตัวต่อตัว และการทำ Bidding Process พร้อมข้อดีข้อเสียอย่างละเอียด ส่วนการตรวจสอบสถานะกิจการมีขั้นตอนสำคัญ 8 หัวข้อหลักที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ประกอบด้วยข้อมูลองค์กร สินทรัพย์ ใบอนุญาต สัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นต้น ซึ่งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เข้ามาช่วยตรวจสอบอย่างละเอียด เพราะข้อมูลบางประเด็นสามารถแก้ไขได้ในสัญญาซื้อขาย แต่บางประเด็นที่ไม่สามารถประเมินเป็นตัวเงินได้ เช่นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อาจส่งผลให้ดีลต้องยุติลง หลังจากตรวจสอบหากพบปัญหา ก็สามารถแก้ไขในสัญญาหรือใช้ประกันความรับผิด เพื่อรับรองความเสี่ยงในอนาคต ขณะที่ส่วนต่อเนื่องจากกระบวนการซื้อขาย การบริหารจัดการหลังการควบรวมกิจการ เปรียบเสมือนการใช้ชีวิตคู่ หากบริหารจัดการไม่ดีอาจทำให้ดีลล้มเหลว แต่หากจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จ ต่อมาเป็นการบรรยายในหัวข้อ ความท้าทายในการบริหารความเสี่ยงธุรกิจยุคดิจิทัล ด้วยประกันภัยดิจิทัล โดยนางสาวประภาพัฒน์ กุลปวโรภาส ผู้ทรงคุณวุฒิอาวุโส สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย นายอมฤต ฟานเซ่น ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และนางสาวอภิชยาทวีชัยการ Head of Center of InsurTech Thailand สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย นางสาวประภาพัฒน์กล่าวว่า ประเทศไทยกำลังเจอภาวะภัยคุกคามด้านไซเบอร์ที่รุนแรง โดยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มีคดีอาชญากรรมไซเบอร์สูงถึง 57,500 คดี มูลค่าความเสียหายสูงถึง 65,000 ล้านบาท และยังเผชิญภัยธรรมชาติที่มีความเสียหายเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท แต่มีเพียง 25% เท่านั้นที่ได้รับความคุ้มครอง ด้านนายอมฤตได้เน้นย้ำถึงความเปราะบางของประเทศไทยต่อภัยไซเบอร์ พร้อมชี้ว่ากฎหมาย PDPA ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงจากการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล นอกจากนี้ยังกล่าวถึงบทบาทของ AI ที่แม้จะมีประโยชน์ในการยืนยันตัวบุคคล แต่ก็สร้างความเสี่ยงใหม่ๆ เช่นการสร้างดิฟเฟกเพื่อหลอกลวง ขณะที่นางสาวอภิชยาได้กล่าวเสริมว่าเทรนด์สำคัญ 3 ประการที่กำลังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมในภาพรวมได้แก่ 1. การนำหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มาใช้ในภาคบริการ 2. การขนส่งแห่งอนาคต เช่นรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ และโดรนสำหรับการเดินทาง และ 3. Long Term Longevity ที่ทำให้ประชากรมีอายุยืนขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้จะพลิกแนวทางการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันภัยทั้งในด้านความคุ้มครอง ความเสี่ยงและรูปแบบการให้บริการ ที่ต้องปรับตัวตามบริบทใหม่ของสังคมและเทคโนโลยี โดยผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ที่มีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเฉพาะบุคคล พร้อมค่าเบี้ยที่สะท้อนพฤติกรรมและระดับความเสี่ยง เสริมความมั่นใจในการวางแผนชีวิตและการเงินในโลกยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสำหรับหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 2 มีดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างความสามารถแก่ผู้นำองค์กร ด้วยการบูรณาการความรู้ด้านกฎหมาย เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจยุคใหม่